Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งไอ้ลีมันเลอะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้ออมเล็ตมีมีละครอะไรมานำเสนอคะ
อะไร
มีละครอะไรมานำเสนอคะ
อ๋อ ยังไม่ได้ซ้อมเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะซ้อมก่อนซ้อม
ยังไม่ได้ทำละครอุ้ย
ซ้อมก่อนเร็ว ซ้อมก่อนเร็ว
อย่าเพิ่งเขา
โดนเข่าไปทีหนึ่งออมเล็ตอันนี้ละครที่ออมเล็ตสร้างขึ้นเหรอลูก
ใส่เลย
ทำไมเหมือนจริงจัง อ่าออมเล็ตจะมีละครให้พวกเราชมนะคะ เอ้า ออมเล็ต
แป๊บนึงจะทำละครแล้วไม่ทำแล้ว
ละครออมเล็ตไม่สร้างสรรค์เลยน้องกรีดตลอดเลยลูก สร้างสรรค์ไหมทุกคน สร้างสรรค์ไหมอลิน ออมเล็ต ออมเล็ต ออมเล็ตให้น้องมั่ง
หน้าพี่เหรอหน้าพี่เหรอ ครับพี่ก่อน
ละครอะไรเนี่ย ออมเล็ต ดูออมเล็ตแกล้งน้องนะทุกคนดูนะ
ก็เราหยิกหน้าหน้าลูกบ้างแล้วก็หยิกน้องหยิกหน้าลูกแล้วก็หยิกหน้าน้องบ้างน้องก็หยิกแล้วเราก็เลยถีบน้องออก
ไหนละครได้ยัง
ไม่เล่นละ
ทำไมอ่ะ
ไม่
เพราะ
ตัวเองก็ยืนได้ไม่ยืน
แล้ว
เป็นไรก็ไม่รู้ไอ้ลีนยังอยู่ได้เลย
แล้วยังไงต่อ อ๋อเฌอเบ็ทมาแล้วเฌอเบ็ท ตอนนี้นะคะ ก็จะมีหมูลอยน้ำอยู่กลางทะเลนะคะ <laughs> ใช่ไหมออมเล็ต ออมเล็ตช่วยพากย์เสียงหน่อยเร็ว
บ่อย
งอนอีกแล้ว
อืมไม่เล่นละ
แตกเลย วงแตกเลยสามคนนี้ ไอรีน ละครเป็นไงลูกละคร ที่พี่ออมเล็ตเมื่อกี้สร้างขึ้น หมูตอนติดเกาะ เสนอตอนหมูตอนติดเกาะ
แม่อุ๊ดู
บายออมเล็ตไปนำเสนอละครให้เพื่อนๆดูก่อนเร็ว เมื่อกี้พี่ออมเล็ตทำละครประสบความสำเร็จไหมคะไอริน ไม่ประสบความสำเร็จ
ยังไม่ได้บอกแล้วเราจะบอกนี่ก็เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
อ่าลองบอกน้องเร็ว
ไม่เอาไม่เล่นละ
ไปตามหาหมู
ไม่ละ
กลางเกาะ
ไม่ให้มันอยู่ตรงกลางเกาะอยู่นี่ เราไปกลางเกาะ
แล้วก็ไปแย่งหมูออกมาจากเรือ ตอนนี้คนกำลังเดินทางไปหาหมู ไอรีนไปช่วยคนแล้ว ไปช่วยคนเอาหมูลงจากเรือก่อนเร็ว ตอนนี้ลากมาค่ะ ลากมาค่ะ ตอนนี้หมูใกล้จะตกเรือแล้วนะคะ หมูใกล้จะตกเรือแล้วนะคะ อีกไม่กี่วินาทีเท่านั้น มีคนสองคนกำลังดำน้ำไปเอาหมู ออมเล็ตจัดการหมูให้หน่อยค่ะ ออมเล็ตจัดการหมูให้หน่อย ยังไม่ทันทำอะไรเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ถ้าไม่อยากเล่น
ออกมาได้ไง น้องอยู่ในนั้นอยู่ออมเล็ต ทะเลาะกันทั้งวันนะ เดี๋ยวครั้งหน้านะออมเล็ต แม่อูจะไม่พามานะ เอาลากหมูมาให้หน่อยค่ะ ไอรีนลากหมูมาค่ะ ออมเล็ต เห็นนะลูก เล็ตทำแบบนี้กับคนอื่นไม่ได้นะ ฮะออมเล็ตทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ไม่ไม่อยู่
ไอรีน ไอรีนเป็นคนหยิบหมูมาเหรอลูก หมูเป็นไงหนักไหมคะ
มา
หมูหนักไหม
หนักที่สุดในโลก
หมูหนักมากเลยนะ หมูร้องไห้ด้วย วันนี้หมูร้องไห้ไปประมาณยี่สิบรอบนะคะ ไปดีกว่า เราจะไม่เล่นกับหมูแล้วไอรีน ไอรีนเราจะเล่นกับหมูต่อไหมคะ เล่นกับหมูต่อไหม เพราะว่าหมูดื้อใช่ไหมคะ ใช่ไหม โอเค ครั้งหน้าเฌอเบ็ทจะไม่ได้มาบ้านไอรีนแล้วนะ แม่อูจะเอาออมเล็ตมาคนเดียวนะ
จะไม่เหม็นหยิกตุ๊กตาลูกตาหนูอ่ะ
ลูกกระตาเลยเหรอ ไหนตรงไหนดูสิ ไหนชี้ก่อน
มา
อุ้ย อุ้ย ลูกกระตาแดงเลย อุ้ย พี่ออมเล็ตทำเหรอ ทำจริงไหมไอรีน พี่ออมเล็ตทำอะ
ไอดีไอดีไม่เห็นตอนนั้นน่ะ
จริงเหรอ ไอรีนเห็นไหมลูก ไม่เห็นเหรอ แล้วงี้แม่อูต้องทำไงอะ ทำไมหน้าเฌอเบ็ทแดงมากเลยอะลูก เพราะอะไรอะลูก
ไม่เห็น
พี่ออมเล็ตทำตาไม่ใช่เหรอ นั่นมันแก้มอะลูก อะ ก็เขาอยากอยู่ในนี้บ้างไง เฌอเบ็ทให้เขาอยู่ในนี้บ้างได้ไหมอะ
ไม่อยู่อ่ะหนูที่จะให้อยู่ไม่เหม็นก็ไม่ขึ้นมา
ไหนลองเอาไอรีนขึ้นไปในนั้นได้ไหม ไอรีนขึ้นไปในนั้นได้ไหมกับเฌอเบ็ทอะลูก อ่ะไป กระโดดลงไปเลยนะ อ่ะเฌอเบ็ทหลบ เฌอเบ็ทหลบค่ะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้โห พอดี พอดีเป๊ะเลยอ่ะ โอ้ หันหน้ามาทางนี้หน่อยค่ะ หันหน้ามาทางนี้หน่อยค่ะ โอ้ย เอาไปไกลๆหน่อยได้ไหม ไปไกลๆจากตรงนี้ได้ไหม อ่ะ ใครจะเป็นคนลากเรือคะ ฮะ
มีแค่ มาหนูมีเทคนิคมา
มีเทคนิคใหม่ด้วยเหรอ ทำไงอ่ะ
คือหนูจะหมุนล้อไป
อ่ะหมุนล้อเลย หมุนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไอ้นี่ทำผิดทำเนี่ย
ส่วนออมเล็ตนะงอนหายไปไหนไม่รู้อ่ะ ออมเล็ต
ช่วยไปเขาแบบว่า ช่วยไปเขาไปอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำอะไรผ้าเช็ดตัวยังอยู่ข้างในอยู่เลยลูก รู้ไหม ตอนนี้กี่โมงแล้วรู้ไหม
ไม่รู้
ตอนนี้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะดูเนี่ย ดูเวลาเนี่ยจะหนึ่งทุ่มแล้วพวกเธอยังไม่เลิกเลยนะ ตั้งแต่กี่โมงรู้ป่ะ ตั้งแต่สี่สามหรือสี่โมงคะ ไอรีน เล่นนานยังลูก เบื่อยัง เบื่อยังคะ เบื่อแล้วเหรอ ถ้าเบื่อก็เล่นต่อดีกว่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่อุ๊ไปดูพี่ออมเล็ตก่อนนะ ออมเล็ตงอนไม่รู้เป็นไรทุกคน เร็วๆค่ะ รีบไปมาทำอะไร งอนเหรอ งอนเหรอ โอ้ยออมเล็ตอะไรอะเอาขี้ออกมาเล่น มันคืออะไรขอดูหน่อย ไม่รู้เอาออกไปเล่นไม่ได้ค่ะ เอาไปเก็บค่ะ มันคืออะไรออมเล็ต
ที่บอกที่
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บค่ะ อย่ามาลงสระเขานะ เหมือนไหมลินเหมือนขี้ไหมเว้ยลิน เว้ยลิน
โอ้ย
เอาทิ้งค่ะ
มันคือขี้เหรอ
เอาไปทิ้งค่ะ
ไม่เอาขอเล่นแบบนึง
ไม่ได้ออมเล็ต ออมเล็ตจะเล่นน้ำหรือไม่ มาจะให้กลับบ้านนะ ออมเล็ตคะ
แบบนึงขอเล่นแบบ
ไม่ได้ค่ะ
ไอ้ดีไอ้ดีเอา
ไม่ พูดให้รู้เรื่องเอาไปเก็บ
เดี๋ยวเราเรากระโดดน้ำไป
ออมเล็ตเล่นอะไรไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ก็บอกว่ามันเป็นทิชชู่
เอาไปเก็บค่ะ
ทิชชู่
เอาไปทิ้ง แล้วก็ปิดคลิปให้ด้วย เมื่อกี้งอนน้องหรือเปล่า แล้วทำไงอะ งอนจริงเหรอ ข้างหน้าแม่อุ้มไม่พามาแล้วนะ
ไม่เอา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 
อ่ะ ไปขอโทษ ให้น้องขอโทษก่อนเร็ว ไป เฌอเบ็ท เฌอเบ็ท พี่ออมเล็ตมาขอโทษแล้วก็ปิดคลิปให้หน่อย
ขอโทษจ้ะ
เออ ขอโทษจ้ะ อ่ะ ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ ออมเล็ต
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ จัดอีกทีนึงออมเล็ตดึงไป ดึงไป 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 อ่า พอแล้ว พอแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ